โปรโมชั่นของ Hertz นะครับ
ครับผม
เริ่มครับพี่เก่ง
อ่าหลังจากที่ได้แนะนำนะครับให้รู้จักถึงบัตร Hertz Smart Perk ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ทราบถึงโปรโมชั่นของ Voucher Package นะครับต่างๆ ที่จะใช้กับบัตร Hertz Smart Perk นะครับ ผมอยากให้แต่ละสาขาเนี่ยได้มีโอกาสเห็นในส่วนของ Hertz Package ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในการออกแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยสำหรับการใช้กับบัตร Hertz Smart Perk นะครับจะมีแพ็กเกจทั้งหมด สิบหก แบบ นะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี้ยก็จะ apply กับทั้งรถเล็ก รถกลาง แล้วก็รถใหญ่ เหมือนกับ voucher ชุดเก่านะครับ แต่นี้ว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้าง ในส่วนของรถเล็กหรือ Economy เนี้ยเราจะมี voucher package ทั้งหมด หก แบบ นะครับสำหรับรถกลางก็จะมี voucher package ทั้งหมด หก แบบ และในส่วนของรถใหญ่เนี่ยจะแตกต่างกับรถเล็กและรถกลางตรงที่ว่าจะมี voucher package แค่ทั้งหมด สี่ แบบ นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าในแต่ละแบบนั้นมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว voucher package ของรถเล็กและรถกลางเนี่ยจะมีความเหมือนกันเลย คือมีทั้งหมด หก แพ็กเกจ นะครับ ในของรถเล็กและรถกลางเนี่ยจะมี voucher อยู่ สอง แบบหลักก่อนนะครับ คือ voucher แบบที่เป็น voucher หนึ่ง ปี และ voucher อายุน้อย เจ็ด เดือนครับ ทั้งรถเล็กและรถกลางเนี่ยเหมือนกันเลย คือมี voucher สอง ประเภท คือ voucher ที่สามารถใช้ได้ หนึ่ง ปี และ voucher ที่สามารถใช้ได้ เจ็ด เดือน และแน่นอนครับทั้ง voucher ทั้ง หนึ่ง ปีและ เจ็ด เดือนเนี้ยจะแยกย่อยไปอีกว่าเป็น voucher ที่ รวมประกันชั้นหนึ่ง หรือไม่รวมประกันชั้นหนึ่ง ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจสงสัยว่าแล้วเราจะทราบได้ยังไงว่า voucher หรือว่าตัวแพ็กเกจซึ่งอยู่ในตัวบัตรเนี้ยมีการรวมประกันชั้นหนึ่งหรือว่าไม่รวมประกันชั้นหนึ่งนะครับในตัวแพ็กเกจเนี้ยเราจะมีการใส่เป็นรหัสนะครับตัวโค้ดด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขนะครับซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังทีละ step นะครับสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว ที สามสิบสี่ นะครับหมายความว่าเป็นการออกบูธไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สามสิบสี่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้สาขาสามารถข้ามมาได้เลยนะครับข้อมูลที่สำคัญจริงๆเนี่ยจะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ในตัวของโค้ดเนี่ยจะมีการแบ่งไว้เป็นรุ่นรถนะครับรถเล็กรถกลางรถใหญ่ โดยรถรุ่นเล็กเนี่ยจะแทนค่าด้วยคำว่า Eco นะครับและรถกลางเนี่ยจะแทนค่าด้วยคำว่า ไอ เอ็น ที นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Intermediate และในส่วนของรถใหญ่เนี่ยก็จะแทนด้วยคำว่า Full ซึ่งมาจากคำว่า Full Size นั่นเองสามตัวนี้จะเป็นตัวบอกให้สาขารู้ว่า Voucher Package ซึ่งอยู่ในบัตร Smart Perk ของลูกค้าเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเช่ารถเล็ก รถกลาง หรือว่ารถรุ่นใหญ่ นะครับต่อไปเนี่ยเราจะดูว่าเฮ้ยแล้วตัว Voucher Package ที่ลูกค้ามีเนี่ยเป็นแบบที่รวมประกันหรือว่าไม่รวมประกันนะครับในตัวโค้ดเนี่ยจะบอกเอาไว้เป็นตัวย่อ เอส ซี ซึ่งย่อมาจากคำว่า Super Collision นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าแพ็กเกจของลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่ง หรือว่าไม่มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารถเล็กและรถกลางรวมถึงรถใหญ่เนี่ยใช้หลักการเดียวกันนะครับ คือโค้ดของ เอส ซี หรือว่าการไม่มีโค้ด เอส ซี เป็นตัวกำหนดว่าตัวแพ็กเกจตัวนั้นเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งหรือว่าไม่มีประกันชั้นหนึ่ง นะครับ ต่อไปครับจะมีตัวอักษรและตัวเลขคำว่า หนึ่ง วาย ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่า voucher ตัวนั้นเนี่ยเป็น voucher ที่สามารถใช้ได้หนึ่งปี โดยจะสังเกตว่าวันหมดอายุเนี่ยของ voucher อยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม สองพันสิบหก แต่ voucher อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็น voucher ซึ่งสามารถใช้ได้แค่ เจ็ด เดือนนะครับ ซึ่งจะแทนด้วยตัวคำว่า เซเว่น เอ็ม ก็คือย่อมาจากคำว่า เซเว่น month นั่นเอง จะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ย voucher จะหมดอายุวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ปี สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้คือวิธีการอ่านโค้ดของ voucher package ต่างๆ ซึ่งทางสาขาจะสังเกตว่าทั้งรถเล็กและรถกลางเนี่ยจะมีลักษณะของตัวจำนวนแพ็กเกจเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีวิธีการใส่โค้ดที่เหมือนกัน จะแตกต่างแค่คำว่า eco และ ไอ เอ็น ที เท่านั้น นะครับ ในส่วนของรถใหญ่เป็นรถรุ่นเดียวครับ ซึ่งมีแพ็กเกจแตกต่างจากรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่และรุ่นกลางนะครับ ในส่วนของรถ full size เนี่ยจะสังเกตว่าเราจะมีแพ็กเกจแค่ สี่ แพ็กเกจ เพราะว่า voucher หรือตัวแพ็กเกจของรถรุ่นใหญ่เนี่ยจะใช้ได้แค่ หนึ่ง ปี จะไม่มี voucher อายุน้อย เจ็ด เดือน นะครับ แต่หลักการอื่นไม่ว่าจะเป็นรวมประกันหรือว่าไม่รวมประกัน ก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับรถรุ่นเล็กและรถรุ่นกลางนะครับ และก็จะมีการบอกว่าตัว voucher เนี่ยลูกค้าซื้อไว้สำหรับ หนึ่ง วัน หรือเป็น voucher ที่สามารถใช้ได้ หก วัน ซึ่งตัวเลขด้านหลังสุดเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกให้สาขารู้ว่า สิทธิ์ที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ยสามารถใช้ในการเช่ารถได้ทั้งหมดกี่วันนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดของตัวแพ็กเกจในการใช้บัตร Hertz Smart Perk นะครับ